น่าจะ รัฐบาลน่าจะนำไปจัดการแทนที่จะให้เงินไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกระทรวงพาณิชย์สดสดร้อนๆชนะประชาธิปไตยชนะเลือกตั้งมาเนี่ยเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านไปซื้อไก่ถูกไอ้ซื้อไก่แพงมาขายถูกเนี่ย ไม่มันไม่ช่วยอะไรหรอกครับ มันไม่ช่วยอะไรจริงๆเพราะว่าการบริโภคมันมากกว่านั้นเยอะ การมาทำอย่างนี้มันมันช่วยความแข็งแกร่งของพรรคร่วมมากกว่าช่วยประชาชนผมว่าเสียดายตังค์เปล่าๆ ปัญหามันคือ มันเกิดจากการที่ เรารู้ปัญหาและไม่แก้ปัญหา คือประเทศไทยเรามีจุดอ่อนตรงนี้จริงๆปัญหาเนี่ยรู้ดีมากเลยแต่ไม่ยอมแก้ นะครับอันนี้เราต้องรู้ปัญหาตรงไหนต้องแก้ตรงนั้นจริงๆหลักมันคือ demand supply วันนี้ หมูเป็นโรค ไม่ได้แก้หมูตายโดยเฉพาะแม่หมูตายเพราะนั้นมันก็จะไม่มีหมูที่จะขุน เพื่อจะให้มันพอกับความต้องการของตลาดบริโภคในเมืองไทย ก็ ระบบ คืออุปสงค์อุปทาน นะครับก็คนความต้องการมีปกติแต่ไอ้ supply หรือที่ อุปทานที่จะมีให้เนี่ย มันมันไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ มีสองอย่างคือหนึ่ง ระยะสั้นก็คือ ต้องยอมนำเข้าหมู ระยะสั้นระยะยาวก็คือ เอ่อ เร่งเอา เอ่อเร่งเอาแม่พันธุ์หมูมา แล้วก็ให้รายเล็กรายรายเล็กรายกลางเนี่ย มาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวมามาส่งเสริมเขาเป็นเรื่องเป็นราวลดต้นทุนแล้วก็ให้ไฟแนนซ์ให้เงินอุดหนุน ก็ปัญหาเรื่องของ ของเก่าที่ตายไปเท่าไหร่ยังไม่ได้ให้เขาก็ไปให้ซะ แล้วเขาต้องกู้เพิ่มเพื่อมาขุนลูกหมูใหม่ก็ให้เขาซะ นะครับมันก็จะได้เดินต่อไปได้ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าปัญหาเฉพาะหน้าอีกอันหนึ่งก็คือ การกักตุน เพราะว่ารู้ว่าหมูราคาดีขึ้นการกักตุนโดยระบบห้องเย็น นะครับซึ่งทราบว่ามีอยู่ สี่ห้า เจ้าที่เป็นห้องเย็นเก็บหมูได้ สามสี่ แสนกิโลเก็บได้เป็นหกเดือนขึ้นไปสบายมากเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะมีการ คุยกัน ขอให้ปล่อยของออกมา ในขณะที่เรารอนำเข้าแล้วก็รอเลี้ยงรุ่นใหม่ มันก็จะเป็นสามเฟส เฟสที่หนึ่งก็คือห้ามห้ามห้ามส่งออก นะครับแล้วก็ให้ห้องเย็นปล่อยหมูออกมา แล้วก็ เฟสต่อไปก็คือนำเข้า นะกว่านำเข้าของจะมาอะไรมันก็ใช้เวลาหน่อย แล้วก็อันที่สามก็คือ เอาแม่หมู มาให้รายเล็กรายย่อย แล้วก็ช่วยเหลือให้เขาพอใช้ และขณะเดียวกันก็ต้องลดต้นทุนก่อน โดยการที่ ภาษีอะไรไม่จำเป็นต้องออกไปก่อน อย่างเช่นเรื่องภาษีถั่วเหลืองเนี่ย ถ้าจะช่วยเหลือเกษตรกรในเมืองนี้ก็ช่วยซื้อเขา แล้วก็รับเอาของบราซิลที่นำเข้ามาเนี่ย ก็ลดภาษีเพื่อให้มันเพื่อลดต้นทุนในการผลิต เพื่อให้ตรงนี้ลง พอลงปุ๊บไก่มันก็ต้องลงตาม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอเจ้าของฟาร์มไก่ สามสี่ เจ้าเนี่ย เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งขึ้น อย่าซ้ำเติม เพราะตอนนี้รัฐบาลเอียงเต็มทีแล้วนะครับ ก็เอาเรื่องหมูก่อน แล้วก็เอาเรื่องไก่ตามมาฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะ รัฐบาลน่าจะนำไปจัดการแทนที่จะให้เงินไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกระทรวงพาณิชย์ สดสดร้อนๆชนะประชาธิปไตยชนะเลือกตั้งมาเนี่ย เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านไปซื้อไก่ถูก ไอ้ซื้อไก่แพงมาขายถูกเนี่ย ไม่มันไม่ช่วยอะไรหรอกครับ มันไม่ช่วยอะไรจริงเพราะว่าการบริโภคมันมากกว่านั้นเยอะ การมาทำอย่างนี้มันมันช่วยความแข็งแกร่งของพรรคร่วมมากกว่าช่วยประชาชน ผมว่าเสียดายตังค์เปล่า